วันนี้เรากำลังจะเล่นเกมแยกชายหญิงกันเลยนะคะ เข้าห้องน้ำค่ะ มาดูกันค่ะ แล้วไม่ได้ลงคลิปมานานมากเพราะว่าเรียนอยู่นะคะ โอเคนะคะ ไป ชาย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 หญิงหญิงหญิงชายชายหญิงหญิงหญิงชายชายชายหญิงหญิงหญิงชายชายหญิงหญิงหญิงชายชายหญิงหญิงหญิงชายหญิงหญิงชายชายหญิงหญิงหญิงชาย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 หญิงหญิงชายชายหญิงหญิงชายหญิงชายชายชายหญิงเย้ หญิงปลอม หญิงปลอมจ้า อืมผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง ชายชายหญิงหญิงหญิงชายชายชายหญิงหญิงชายชายหญิงเย้ ชายเยอะแล้ว อ๋อจิ เกมนี้คือเกมอะไรนะคะมีคนถามว่าถ้า ถ้าอยากเล่นเกมนี้คือเกมอะไรอ่านตรงนี้เลยค่ะ P E E C E M A K E อืมตัวอะไรไม่รู้ค่ะ มันคือตัวอะไร ชายชายหญิงหญิงชายหญิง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 ชายชายหญิงหญิงชายชายหญิงชายชายหญิงหญิงหญิงชายหญิงหญิงชายชายหญิงหญิงชาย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 หญิงหญิงชาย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 หญิง ชายแย่งแย่งแย่ง หญิงหญิงชายชายหญิงหญิงหญิงชายชายชายหญิงหญิงชายชายหญิงหญิงชายชายหญิงหญิงชาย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 หญิงหญิงชายหญิงหญิงชายชายชายหญิงชายชายชายหญิง ชายชายชายหญิงหญิงชายชายชายหญิง หญิงหญิงหญิงชายชายหญิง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 ชาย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 หญิงหญิงชายชายชายหญิงหญิงชายชายชายหญิงหญิงหญิงชายชายหญิงหญิงชายชายชายหญิงชายชายชายหญิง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  ชายชาย มันคือหญิง
หมี วันนี้วันอะไร วันวันพ่อเหรอ
หญิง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 ชายชายหญิงหญิงหญิงชาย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 หญิงชายชายหญิงหญิงหญิงหญิ ชายหญิงหญิงชาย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 หญิงชายชายชายหญิงชาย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 หญิงหญิงหญิงชายชายชายหญิงหญิงหญิงชายชายหญิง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  ตัวเหี้ยตัวอะไรไม่รู้หญิงหญิงชายชายชายหญิงหญิงหญิงชาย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 หญิงหญิงชายชายชาย ชายปลอมนะจ๊ะทุกคน ชายปลายปลาย ชายชายหญิงหญิงชายชายหญิงหญิงหญิงชายชายหญิงหญิงชาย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 หญิงหญิงชาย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 หญิงหญิงชายชายหญิง ชายชายชาย อืมชายหญิงปลอม ชายหญิงชายชายหญิงชายชาย ชายชายชาย อืม เล่นสักแล้วก็จะแค่นี้ละค่ะทุกคน
คุณไม่จำเป็นต้องมีทีวีในห้องอีกต่อไป เพราะแอปพลิเคชันนี้จะช่วยคุณเปลี่ยนโทรศัพท์ให้เป็นโปรเจคเตอร์ผ่านแฟลชของโทรศัพท์ และคุณสามารถ mirror หน้าจอโทรศัพท์ไปที่ใดก็ได้ ทดลองใช้ฟรีตอนนี้
เออเออเออ มาชายชายหญิงหญิงกันต่อค่ะ หญิงหญิงชายชายหญิงหญิงชายตัวที่อะไรไม่รู้ชายหญิงหญิงหญิงชายชาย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 ชายหญิงหญิงชายชายหญิงชายชายชายหญิงหญิงหญิงชายชายชายหญิงชาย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 หญิงหญิงชายชายหญิงหญิงเย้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  โอเคก็เธอค่ะทุกคน เออเก้าสิบแปดเลยเหรอ อืมมันไม่เนียน หญิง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 ชายชายหญิงชาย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 หญิงหญิงหญิงเย้เย้เย้ ทุกคนถ้าอยากจะโหลดมาเล่นคือเล่นยากมากเลยนะต้องฝึกนะคะทุกคน หญิงหญิงชายชายชายหญิงหญิงหญิงชายหญิงหญิงชายหญิงหญิงหญิงชายหญิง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 ชายชายหญิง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 ชายชายชายหญิงหญิงชายชายชายหญิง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 ชาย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 หญิงหญิงชายหญิงหญิงชายหญิงหญิงหญิงชายหญิงหญิงชาย เยี่ยม เอออีหูโนมาเป็นไรคะทุกคน ไปกันต่อค่ะหญิงหญิงหญิงชายชายชายหญิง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 ชายชายหญิงหญิงหญิงชาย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  โอเคค่ะทุกคน อืม เป็นแบบเดียวเอง ชายชายชายหญิงหญิงหญิงชายชายชายหญิงหญิงชายชายหญิงหญิงหญิงชายชายหญิงหญิงชายชายหญิงหญิงหญิงชายชายหญิงหญิงชายชายหญิงหญิงหญิงชายชายชายเยอะเยอะเยอะ เย้เยี่ยมเยี่ยม โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบาย คราวหน้าเจอกันใหม่นะคะกับเกมนี้คือเกมใหม่นะคะคราวหน้าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่พรุ่งนี้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะพรุ่งนี้เราสอบแล้วแล้วเราก็จะปิดเทอมแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เรียนไปเสร็จต่อ ฝากกดไลค์กดติดตามกดฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะไม่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะ พูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเกมนี้มันเล่นยากจริงๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งกุ้งกริ๊งอย่าลืมไม่ใช่ดิอย่าลืมกดไลค์กดกดอย่าลืมกดไลค์กด เอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่ด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากให้พลาดคลิปใหม่ๆกดด้วยนะคะบ๊ายบาย